สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ มีเพื่อนๆถามมานะคะว่าพี่แรมจ๋าใบตองจะให้ทำสีเหลืองๆนี่ทำยังไงคะ ก็คือแบบนี้นะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็คือพี่แรมเก็บใบตองมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ก็เก็บมาได้ประมาณ ห้า วัน หก วันแล้วนะคะ เนี่ยหลังจากที่เราเก็บมาแล้วเราก็มาวางไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็วางไว้เฉยๆ ใบตองก็จะมีสีเหลืองเองค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มจะเหลืองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีสีเขียวแกมสีเหลืองค่ะ ถ้าใบตองอันไหนที่แก่หน่อยนะคะ ก็จะมีสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ คือเราไม่ต้องทำอะไรค่ะ แค่เราเก็บมาไว้พักไว้ประมาณสัก สี่ห้า วัน ใบตองของเราก็จะออกเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ วัสดุที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบตองแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณหกเซนติเมตร ส่วนความยาวอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ อันนี้เราเอาไว้ใช้ทำนิ้วนะคะ ต่อมาค่ะ ใบตองต่อมาจะมีความกว้างอยู่ที่แปดเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตร ใบตองแบบขนาดที่สาม ความกว้างอยู่ที่สี่เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเซนติเมตรนะคะ ฐานกระทงเราใช้ฐานรัศมีกว้างอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจะทำใบตองในลักษณะเหมือนนิ้วบายศรีแบบนี้นะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นใบตองเหลืองนะคะ แรกเลยนะคะ เราก็จะเปียแบบนี้ก่อนนะคะ เราหยิบใบตองขึ้นมาแล้วพับใบตองเข้านะคะ พันม้วนเข้าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พันม้วนเข้าแบบนี้แล้วเราก็เก็บริมค่ะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำใบตองขนาดสี่เซนติเมตรนี้นะคะ ความกว้างสี่เซน หยิบขึ้นมาแล้วเราก็จะทำการเปียยกนมนะคะ พับลงมาประมาณนี้นะคะ พอเห็นกันไหม พับลงประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามา เราใช้นิ้วชี้ดันเข้า พับเข้ามาประมาณนี้ เราใช้นิ้วชี้ดันเข้า ใช้นิ้วโป้งกดไว้จะได้ประมาณนี้ หยิบใบที่สองขึ้นมา วางไว้ด้านหลังประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาประมาณนี้ พับเข้าแล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้านะคะ พับเข้าลงมาประมาณนี้ก่อน แล้วใช้นิ้วชี้ด้านหลังดันเข้า แล้วบิดเล็กน้อยแล้วก็วางแล้วก็นิ้วโป้งกดไว้ ใบที่สามวางไว้ด้านหลังเหมือนเดิม แล้วพับลงมา แล้วพับเข้า นิ้วโป้ง นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ดันเข้า นิ้วโป้งกดไว้ จะได้ประมาณนี้ เราใช้แม็กเย็บไว้นะคะ แล้วให้เราใช้กรรไกรตัดออก เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ให้เราพับใบตองลงมา พับลงไปลงมาเฉียง ประมาณ สี่สิบห้า องศา และพับลงมาครั้งที่สองจะได้มุมฉากพอดี ฝั่งซ้ายพับลงมา สี่สิบห้า องศา และพับครั้งที่สองลงมาจะได้มุมฉากพอดีนะคะ อ่า ได้แบบนี้แล้วให้เรารีดเล็กน้อย แล้วให้เรานำใบตองที่เราทำเสร็จน่ะมาวางตรงกลาง ให้ปลายแหลมห่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วนำมาห่อ ลักษณะนี้นะคะ นำมาห่อ แบบนี้นะคะ ให้ตรงนี้อยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ แล้วให้เราตัดด้านล่างออกนะคะ แล้วเรา ก็จะนำมาวางใส่ กระทงแบบนี้นะคะ ให้ปลายแหลมๆอยู่ตรงกลาง เราใช้หมุดปักไว้ อืม นี่ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราทำชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำกลีบใบตองมาสับหว่างในชั้นที่สองนะคะ กลีบใบตองแบบที่สองเราก็ทำเหมือนแบบชั้นแรกค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ห่อใบตองนะคะ เราก็นำมาปักสับหว่างกันเลยค่ะ อันนี้เราใช้อยู่ประมาณสิบอันนะคะ เราก็จะปักสับหว่างกันไปเรื่อยๆนะคะ จนล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ กลีบกระทงชั้นที่สองเราก็ปักเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำชั้นที่สามค่ะ มานะคะ เราก็จะพับใบตอง พับลงมาเฉียงเฉียงแบบนี้ แล้วพับครั้งที่สองลงมา ด้านซ้ายมือพับลงมาเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วพับครั้งที่สองลงมา แล้วให้เราจับใบตองมาทบกันแบบนี้ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วให้เรานำมาวางตรงกลาง นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY ตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ